นมาเบิ่งต้นไม้ ต้นไม้ประดับ ต้นไม้มงคลออนก็บ่ฮู้ชื่อว่าเพิ่นชื่ออิหยังนะจ๊ะ เห็นเพิ่นงามก็เลยมาถ่าย ใบ เขียวอุ่มทุ่มเลย เขียวเขียว งาม ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกผู้ทุกคนเด้อขอบคุณในการแนะนำ คลิปเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆจ้า นี่ออกดอกนะ ออกดอกงามนะ ออกดอกสามดอก นี่ ผมมีแนวสีดงพี่น้องเอ้ย นี่แหละ ถ่ายเอานี่แหละลง มันถือกฝนก็เลยว่างามงามในใบ งามค่ะ ไปแล้วจ้า